สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมนะครับ วันที่สิบสองนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ <laughs> มื้อนี้เซลกามาแต่เช้านะครับ รถส่งของเพิ่นก็มาแต่เช้าคือกันนะครับ เดี๋ยวสิบห้ามาเบิ่งนะครับโตใหม่กับโตเก่านะครับโตใหม่คือแนวใดโตสี่สิบนะครับจอดอยู่ข้างห้าสิบนั่นแหละ กะสิเอาให้เบิ่งนะครับว่ามันต่างกันหม่องใด มันงามกว่าเก่าบ่หรือมันขี้หายกว่าเก่า <laughs> นะครับสี่สิบนะครับสี่สิบ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนี่ยรถที่เหลืออยู่แค่นี้นะครับ หลังจากนี้ไปรถจะเป็นโฉมใหม่เบิดแล้วนะครับ สิเหลืออยู่ประมาณจักคันละบุล่ะพอสิบบ่นี่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณสิบเอ็ดคันนะครับ เบิดจากสิบเอ็ดคันนี้แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับที่นี่สี่ศูนย์สองแปดราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ราคาของสี่ศูนย์สองแปดรวมอุปกรณ์สามชิ้น หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวนั้นหก หกห้าหกนะครับตัวเก่าสี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ หกห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นหกเจ็ดห้าห้าศูนย์ศูนย์เป็นจังได <laughs> ราคาเงินสดได้ครับนี่พอเราไปร่วมกับดอกเบี้ยแล้วมันอ่าก็ขึ้นมาพอสมควรอยู่นะครับนี่ละโฉมข้างหน้ามันนะครับเบิ่งใส่กันกับห้าสิบนี่ละ เพราะว่าสี่สิบ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กับห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนี่ยข้างหน้ามันคือกันนะครับ ก็เบิ่งว่าแล้วแต่ผู้มักนะครับ ส่วนที่ปรับปรุงอ่าเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเซลการีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับของสี่สิบนะครับแต่ห้าสองนะบ่ทันได้มานะครับห้าสองเลื่อนไปเปิดตัวกลางปีหน้านะครับหรืออาจจะก่อนลงหน้าอยู่ดอกเซลกาวานะครับประมาณพฤษภามิถุนายนนั่นแหละนะครับเปิดแล้วก็เฮ็ดหน้าต่อเลยแต่ว่าห้าสิบเนี่ยลดเหลือหลายครับ เพิ่นจะหยุดผลิตน่าจะหยุดผลิตแล้วนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ หยุดผลิตแล้วก็คือขายในสต็อกนะครับเบิดที่นี่รถจะกลายเป็นขาดตลาดเด้สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ แอล ห้าสิบ นี่โปรดีนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็โปรดีเด้เดี๋ยวนี้นะครับ ส่วนลดหลายฟรีดาวได้นะครับส่วนห้าสองจะมาใหม่นะ อ่าแรกๆก็อาจจะคิดว่านะครับอาจจะมีแน่จิกๆจอกๆแน่นะครับพอได้แก้ไข <laughs> นะครับพอนานๆไปเหมือน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนี่ยเขาแก้ไขมา หลาย หลายเทื่อแล้ว <laughs> นะครับตั้งแต่สี่เจ็ดปุ่นเนาะมาเนาะนะครับจนมาหอด จนมาหอดห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ด้านข้างกะเบิ้งจังสี่กะว่าเป็นตัวเก่านะครับแต่ว่าขาเบิ้งได้ดีกะ กะบ่คือปานใดอยู่นะครับ พวกฟ้ากระโปรงยังจังสี่กะเปลี่ยนใหม่อยู่นะครับ นี่ละเอาเบิ่งใส่กันนะครับเมื่อนี้คลิปนี้บ่ยาวบ่หลายนะครับ ดาวฟรีดาวก็ได้นะครับสำหรับ สี่ศูนย์สองแปด นะครับฟรีดาวกับดาว สองหมื่นห้าพัน นั่นแหละเซลกาซอย สองหมื่นห้าพัน <laughs> แต่ว่างวดนักเนี่ย <laughs> หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบ่หรือ เจ็ดพัน โอ้ยเซลกาจำบ่ได้เด้อตัวนี้เด้อนะครับแต่ว่างวดนักขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการดาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับบ่แม่นดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่แต่ว่าก็งามบ่ก็พิจารณาเอานะครับ สำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจหรืออยากได้รุ่นเก่าแต่ว่ารุ่นเก่าฟรีดาวสิไปดาวอยู่ สี่หมื่น นะครับสำหรับโปรเดือนนี้บ่แม่นดาว สามหมื่นห้าพัน นะครับค่างวดก็จะถูกลง นะครับ นี่ เบิ่งทางนี้น้ำแน่เบิ่งแต่ทางเดียวเนาะ นี่นะครับงามบ่ ก็ ถือว่า โอเคนะครับลูกค้าเพิ่นมาถาซื้ออะไร <laughs> เพิ่นบ่ทันได้เปิดประตูนะครับเซลกาเข้าไปบ่ได้ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกราคาเงินสดห้าสิบแรงสู่ฟังนะครับ ห้าสิบแรงเงินสดอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับโปรเดือนนี้นะครับโปรดีนะครับ โปรสี่สิบ เอส พี อ่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนี่ยอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี่นะครับ บ่เอาของแถมลบอีก ห้าพัน นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ส่วนลดบ่หลายนะครับหกเจ็ดห้าห้าศูนย์ศูนย์นะครับอ่าลบส่วนลดไปถ้าเป็นเงินสดก็ลบไป สามหมื่น <laughs> ก็ยังแพงกว่าตัวนี้อยู่นะครับหกเจ็ดห้าลบ สามหมื่น ก็สิหกสี่ห้าตี โอ้ถือว่าหนักอยู่นะครับ ช่วงที่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกะประมาณนี้แหละครับ ยางตัวเก่าเออมันจะมีเพิ่มเติมเซ็นเซอร์ เอ่อตัวอันอยู่กรองอากาศนะครับตรวจจับฝุ่นนะนะตรวจจับ คล้ายๆ แอร์โฟร์ รถยนต์นะครับ เตือนให้เฮาเป่ากรองอากาศนะครับถ้ามันตันมันยัง นั่นแหละตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเครื่องยนต์นะครับอย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แง้นท่อไอเสียขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> นะครับ ประมาณนี้ห้าสิบแรงกับฟรีดาวได้นะครับฟรีดาวก็จะเป็นดาว สี่หมื่นห้าพัน นะครับมือรับรถบ่ต้องใช้เงินเลยเพราะเราทะเบียนแถมของแถมอีกสองรถพ่วงนะครับจัดหนัก นี่ เอานะครับเออมันสิยื่นออกมาตัวละลืมบอกสู่ฟังนะครับเห็นบ่มันกว้างกว่าเก่าเด้นะครับ ตัว ใบมีดมันนี่นะครับ มันจะยื่นออกมายาวกว่าเก่านะครับ ใบมีดก็เป็นรหัสใหม่ แต่ว่าคิดว่ามันก็น่าจะซ้ำๆตัวเก่านั่นแหละความกว้างมันของโค้งใบมีดนะครับ แต่มันเป็นรหัส หนึ่งหกห้า อี หรือสียาวขึ้นเส้นหนึ่งกับบ่หูนะครับบ่ทันได้วัดเบิ่ง <laughs> ประมาณนี้นะครับแต่ว่ายางมันเงาดีแฮง เงาดีแฮงเอาอีหยังท่า <laughs> โอ้มาตรฐานมาตรฐานโอ้เงาแวบเลย คือว่านะครับรถใหม่เนาะเบิ่งจังใดก็งาม เอานะครับพ่อหอมปากหอมคอ จังค่อยพอกันไหมนะครับคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้เสียเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ